สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรกรพวกเรานะครับ วันนี้ก็มาเจอกับสาระความรู้ดีๆในเรื่องของการเกษตรกันอีกแล้วเนาะ วันนี้ไม่ได้มาเจอกับวิธีการปลูกผักนะ วันนี้ก็จะมาเจอกับวิธีการกำจัดจิ้งจกแบบง่ายๆนะครับ ใช้เป็นตัวยาพารา บดละเอียด ต่อไปใช้เป็นกล้วย แบบนี้ แกะเอาเฉพาะเนื้อนำมาละลายใส่ตัวยาพารา ให้มันละเอียดเละๆอย่างนี้เลยนะ วิธีการใช้งานคือนำเป็นตัวยาอย่างนี้ ป้ายอย่างนี้แล้วมาแปะไว้ตามจุด ที่คิดว่าจะมีจิ้งจกนะครับ หรือว่าจะเป็นบริเวณใต้โคมไฟใต้หลอดไฟก็ได้ ใต้วงกบประตูหน้าต่างอย่างเงี้ย มาแปะไว้อย่างนี้เลย แล้วเขาจะมากินเองนะครับ แล้วเราต้องทำบ่อยขนาดไหน ทำเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ ทำเพียงแค่ครั้งเดียวจิ้งจกมากินไม่เหลือ กินปุ๊บร่วงทันทีนะครับ สูตรนี้ ง่ายมากเนี่ย